จ้ะ ผักขึ้นฉ่าย สะระแหน่ฝรั่งพี่น้อง เอามาปลูกตั้งแต่ปีกายจ้ะ มันตายแล้ว ปีนี้มันขึ้นเองแหมพี่น้อง อย่างงามเลย สะออนคัก สะระแหน่ฝรั่งนี่ เพิ่นจะเย็นกว่าบ้านเฮาเด้ รสชาติเย็น โอ้ย โอ้ย อย่าตอมกันนะ อันนี้ผักแพรวพี่น้อง งามเนาะจ้ะน้อง แดดดีปีนี้ อันนี้หอมเปรย์ หอมเปรย์ซื้อมาจากอันร้านเอเชียจ้ะ ตัดฮากเพิ่นมาบงไว้ โอ้ ทั้งผักทั้งหญ้าพี่น้อง หญ้ากะดก ปลูกอยู่ระเบียงจ้ะพี่น้อง อันนี้เป็นอ่างซิงค์นะจ๊ะ ซิงค์เก่า มาปลูก ซ่อนผักแพรวพี่น้องเอ้ย งามคักจ้ะ นี่หลังบ้านจ้ะ อยู่คอนโดพี่น้อง นี่หลังบ้าน เป็นจั่งซี้แล้วจ้ะ ระเบียงน้อยๆ เล็กๆ จ้ะพี่น้อง บงสตรอเบอรี่ไว้ มีแต่หญ้าขึ้นน้อง นี่จ้ะ อันนี้รากขึ้นฉ่าย เอามาบงเพื่อเพิ่นติด ออนซอน ออนซอนผักพี่น้อง รอให้ เขาเรียกหยัง หอมเปรย์ยาวอีกจักหน่อยนะจ๊ะ สิซั่วไก่จ้ะ ซั่วไก่คืออาหารเหนือเนาะพี่น้อง หมู่เคยเฮ็ดให้กินอยู่กรุงเทพฯ แต่ว่าเจ้าของบ่เคยเฮ็ดดอก แต่ว่าสิลองเฮ็ดเบิ่ง ผักแพรวก็มี สะระแหน่ก็มี หอมเปรย์ก็มี มาอวดผักพี่น้อง บ่มีเวียก งามเนาะจ้ะ โอ้ มันตาย สมมุติว่าหน้าหนาวมาเพิ่นก็จะตาย หิมะมาเพิ่นก็จะตาย หน้าร้อนปีหน้าเพิ่นก็จะกลับขึ้นมาเอง บ่ต้องปลูกยากพี่น้อง งาม ออกมานั่งเล่นจั่งซี้ล่ะจ้ะ ถ้าแดดดี พี่น้อง พี่น้อง